ติมาเลยมันก็เย็นๆนะเอามันร้อง นี่เป็นอะไรเอาอาลูเหรอหรืออะไรวะอาลู
น่าจะอ่า
โอเคได้ได้ได้
เอาขาลูกไว้นะ
ไม่โดนแล้วมึงอย่าสำออยเลยเดี๋ยวไม่ทันตัดเลย ไม่โดนล็อก
อุ้ยอุ๊ย
โอเคโอเค ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 ใจเย็นไม่โดนตรงนี้มันโดนที่ไหนล่ะ
ไม่โดน
ระดับเซียนแล้วเซียนมาเองไม่โดนหรอก
จานกิ้งครับ
โดนไม่คมไอ้นั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ทำอะไรมึงเลย อ่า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 ออกแล้วออกแล้วเอาออกมาเลยไหม
เอาขาลูกไว้นะ
ไม่โดนแล้วมึงอย่าสำออยเลยเดี๋ยวไม่ทันตัดเลย ไม่โดนล็อก
อุ้ยอุ๊ย
โอเค โอเค ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
เรียบร้อย
เดี๋ยวดิ เดี๋ยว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 ใจเย็นไม่โดนตรงนี้มันโดนที่ไหนล่ะ
ไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ทำอะไรมึงเลย อ่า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 ออกแล้วออกแล้วเอาออกมาเลยไหม
แม่งไง
ไม่ตัด ผ่าตัดลูกแค่ผ่าตัดเฉย
เก้งพรุ่งนี้ไปด้วยป่ะ
ไปไหนวะ
ล้างพื้นอ่ะ
ที่ไหน
วัดอะไรวะที่ระบอยไม่โทรบอกอ่ะ
พี่บอยไหนบอยเราอะ
เออบอยตัวเสีย
ไม่รู้อะเออไม่โทรหากูเลย
ๆ อย่าเพิ่งลูกนิดเดียวเอง
ผมก็ไม่รู้มันโทรมาบอก ให้กูไปไปด้วย
เค้ง
เนี่ยเพิ่งส่งมาเนี่ย เจอกันสามโมงยี่สิบเซเว่นแรก
มึงอย่าเพิ่งคุยกับมัน
อืมบางจากอยู่ปากเกร็ดปะวะ
มาของพระรามห้าไหมเหรอ
เออใช่